ฝากถึงผู้ประกันตนม สี่สิบ นะถ้าใครติดเชื้อโควิดนะครับ
ครับ อืม
มีสิทธิ์เบิกเงินทดแทนการขาดรายได้นะครับได้วันละสามร้อยเลยนะสูงสุดนะครับ
ครับ
โดยโฆษกสำนักงานประกันสังคมครับก็ย้ำฝากย้ำมานะครับว่าผู้ประกันตนม สี่สิบ เนี่ยติดเชื้อโควิดและเข้าเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลโรงพยาบาลสนามหรือ hospitel ตั้งแต่หนึ่งวันขึ้นไปเลยนะ
ครับ
นะครับเพียงแค่วันเดียวฮะไปเข้ารักษาไม่ว่าโรงพยาบาลโรงพยาบาลสนามหรือ hospitel สามารถเบิกเงินทดแทนได้นะครับวันละสามร้อยบาทส่วนกรณีหยุดพักรักษาตัวที่บ้านตั้งแต่สามวันขึ้นไปเนี่ยเบิกได้สองร้อยบาทครับ
ครับ
โดยสำนักงานประกันสังคมจะพิจารณาจากการจ่ายเงินสมทบตามจำนวนวันที่แพทย์ระบุให้หยุดพักรักษาตัวโดยผู้ประกันตนม สี่สิบ ทั้งทางเลือกหนึ่ง สอง สามนะครับ
อืม
จะใช้สิทธิ์ดังกล่าวได้ต้องส่งเงินสมทบเนี่ยอย่างน้อยสามเดือนนะครับแล้วก็ภายในระยะเวลาสี่เดือนก่อนใช้สิทธิ์ตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขซึ่งผู้ประกันตนสามารถนำใบรับรองแพทย์นะครับจากการที่เราติดโควิดเนี่ยครับระบุวันหยุดพักสำเนาบัญชีเงินฝากออมทรัพย์แล้วก็ดาวน์โหลดแบบฟอร์มนะครับสปส สองขีดศูนย์หนึ่ง จากเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมแล้วก็ส่งเอกสารเนี่ยทางไปรษณีย์ได้เลย
อืม
นะครับหรือติดต่อทางประกันสังคมใกล้บ้านก็ได้นะครับแล้วเงินก็สามารถเบิกได้ภายในสองปีนะตั้งแต่วันที่ออกใบรับรองแพทย์หรือเช่นว่าสมมติเรายุ่งอยู่ยังยังไม่มีเวลาแต่เราขอใบรับรองแพทย์ไปแล้ว
ครับ อืม
ใบรับรองแพทย์จะมีอายุสองปีในระหว่างนี้ท่านสามารถเบิกย้อนหลังได้
อืม ครับ ก็คือถ้าท่านติดโควิด ท่านก็รักษาตัวให้หายดีก่อน
อ่า
จากนั้นก็ขอใบรับรองแพทย์
ใช่
และนำใบรับรองแพทย์เนี่ยไปติดต่อที่ประกันสังคมในพื้นที่ของท่าน
ครับ
ท่านก็จะได้รับเงินตามสิทธิ์ของท่านเนี่ย ประกันสังคมม สี่สิบมีประมาณประมาณสิบล้านคนนะ
อืม
ตอนเนี้ยนะครับ สมมติ
ฮะ
คุณรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลเอ่อห้าวัน
ครับ
อ่าห้าวันได้วันละสามร้อย
อือฮึ
ก็คือได้พันห้า
ใช่
อ่าแล้วคุณหมอบอกมาพักที่บ้านอีกสิบวัน
อือฮะ
อ่าสิบวันพักที่บ้าน
ได้วันละสองร้อย
ได้วันละสองร้อย
อืม
ก็เป็นสองพัน สองพันบวกพันห้าก็ได้สามพันห้าร้อยบาทเนี่ยประมาณนี้นะ
เนี่ยฮะรักษาตัวให้หายนะฮะแล้วก็รักษาสิทธิ์ตัวเองด้วย
ครับ อ่า
อืม
นี่นะครับก็เป็นสิทธิ์ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ